ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 200,000 บาทกับแคมเปญบัญชีเงินฝากทองเนื้อ9นะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.5% ต่อปีนะครับ รับดอกเบี้ยตลอดระยะเวลาการฝากรับดอกเบี้ยในทุกๆเดือนนะครับ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากจากธนาคารธกส.ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แคมเปญเงินฝากทองเนื้อ9นะครับให้อัตราดอกเบี้ย 1.5% เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.76 ต่อปีรับดอกเบี้ยทุกเดือนบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากฝากตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปที่ธนาคารธกส.ทุกสาขานะครับโดยจะเปิดรับฝากตั้งแต่วันนี้เลยเดือนตุลาคมทั้งตลอดทั้งเดือนตุลาคมนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดหรือจนกว่าธนาคารจะมีการปิด การรับฝากนะถ้าเกิดมีคนไปฝากเยอะก็อาจจะปิดก่อนครบ31 ตุลาคม 2568 ก็เป็นได้นะครับแคมเปญง่ายๆนิดเดียวเลยนะครับ1นะต้องเป็น ผู้สูงอายุนะครับต้องเป็นผู้สูงอายุ หรือมีอายุ 50 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับฝากเงินตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไป ที่ธนาคารธกส.นะครับรับดอกเบี้ยทุกเดือนเลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ไปรอ ปีหนึ่งรับดอกเบี้ยแค่2ครั้งนี่รับทุกเดือนเลยตลอด12เดือนก็ เดือนละเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ เพราะนั้นลองไปดูกันนะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น 200,000 ดอกเบี้ย 1.5% จำนวนวันที่ฝาก365วันดอกเบี้ยที่รับ 3,000 บาทนะครับรับอัตราดอกเบี้ยไปเลย อัตราดอกเบี้ยนะครับไม่เกิน 20,000 บาทไม่ต้องถูกหักภาษีในจ่ายนะครับรับดอกเบี้ยไปเต็มๆสรุปเงินต้น 200,000 บวกดอกเบี้ย 3,000 บาทเป็น 203,000 บาทรับไปเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถถามกันเข้ามาได้แคมเปญเงินฝากทองเนื้อเก้านะครับจะ เอามาพูดใหม่นะครับในทุกๆอาทิตย์นะเพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับจะผลัดเปลี่ยนตัวเลขการฝากไปเรื่อยๆเพื่อจะดูว่าคุณจะได้อัตราดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่นะครับทุกท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดแล้วก็ศึกษาก่อนไปฝากได้ นะครับเงินฝากอย่างน้อยๆเงินฝากเป็นรูปแบบการออมชนิดหนึ่งที่ความเสี่ยงต่ำมากนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ